ผมมาแนะนำ พลิก เกม นะ เกมวิถีชีวิต ของ คนไทยเนี่ยแหละครับพลิกเกมกันใหม่นะ เพราะว่าเรา ส่วนมาก ทำงานกันแล้วก็ เหนื่อยยากลำบากเงินไม่พอ เก็บไม่พอเหลือเก็บ มันก็ลำบาก ต้องไล่ล่ากันอยู่ตลอด หนี้ครัวเรือนก็มีเยอะ ข้าวของก็แพง พึ่งพารัฐบาลก็ไม่ได้ พูดง่ายไม่มีที่พึ่งเลยประชาชน นะ ก้มหน้าก้มตาเป็นทาสกันต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ ผิดวิสัยคนไทยนะที่ชื่อไทยอ่ะ มันอิสระ อย่างยอดเยี่ยมอย่างยิ่งใหญ่อย่างยิ่งยงแต่ว่า มันไม่ได้เป็นอย่างตามชื่อไทย นะ มีสภาพเป็นทาสมากกว่า ทั้งประเทศเลย เพราะฉะนั้น ขอเชิญชาวไทยทั้งหลายพลิกเกมวิถีชีวิตกันใหม่ เปลี่ยนวิถีชีวิตกันใหม่เลยนะ เป็นเรื่องที่ต้องพูดกัน ทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ทุกบ้านที่มีสมุดทะเบียนบ้านขอให้พูดกัน ขอให้แสดงการรับผิดชอบ บ้านใดที่มีสมุดทะเบียนบ้านนะมีบ้านเลขที่ มีสมุดทะเบียนบ้าน ขอให้แสดงการรับผิดชอบ นะ รับผิดชอบไปมาตรฐานประเทศใหม่ ก็คือว่ามาตรฐานที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้มันอ่อนแอมันดูแลคุ้มครองประชาชนไม่ไหว ประชาชนหมดสภาพ จำเป็นที่จะต้องปรับมาตรฐาน วิถีชีวิตประชาชนใหม่ละ นั่นเอง ผมจึงต้อง ขออนุญาตพูดไปยัง ประชาชนทุกท่านที่มีบ้านเลขที่ แล้วบ้านแต่ละหลังก็จะมีลูกบ้าน และลูกบ้านมีบัตรประชาชนนั่นแหละครับ ซึ่งบัตรประชาชนจะยืนยันว่าท่านมีอำนาจอธิปไตย ให้ท่านเอาอำนาจอธิปไตยที่มีในบัตรประชาชนนะครับ วางในใบแสดงเจตจำนง วางในใบแสดงเจตจำนงนะครับ แล้วส่งมาทุกคน ทำง่ายๆแค่นี้เอง ส่งมาทุกคนนะฮะ ในใบแสดงเจตจำนงนั้นประกาศจุดยืนของท่าน3จุดยืน 1ข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้ อยู่บ้านเลขที่นี้ตำบลนี้หมู่บ้านนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ นะเป็นตัวจริงเสียงจริงส่งใบ หลักฐานมายืนยันแล้วเนี่ยนะ เป็นการถ่ายสำเนาทะเบียนบ้าน นะไม่ถ่ายสำเนา ถ่ายบัตรประชาชนกับใบแสดงเจตจำนงนะส่งมาสำเนาถูกต้อง นะแล้วก็ทำพิธีผ่านทางโบสถ์ นะ มอบให้กับวัดมอบให้พระพระก็จะนับ พอนับเสร็จแล้วก็จะมอบให้กับพื้นที่ก็คือตำบล ตำบลนั้นก็จะส่งอีกทีหนึ่งไปยังขบวนกู้ชาติภาษาสอง ขบวนกู้ชาติภาษาสองเนี่ยจะรวบรวมให้ได้40ล้านใบ นะ40ล้านใบ นะให้เริ่มหลังวันที่24มิถุนาเพราะประชาชนทั้งประเทศจะปฏิวัติคืนกลับประเทศ เพราะคณะราษฎรปฏิวัติมา90ปีแล้ว ประชาชนไม่มีความมั่งคั่งเลยดังนั้นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเลยทำไม ท่านเป็นเจ้าของอธิปไตยท่านเลยปฏิวัติเปลี่ยนวิถีใหม่หมดเลยเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยน mindset ประเทศกันใหม่หมดเลย มันเป็นยุคที่ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะเพราะโลกเขามันเปลี่ยนกันหมดแล้ว เราจะมาเปลี่ยนตามโลกไม่ได้แล้ว คนไทยจะต้องเปลี่ยนเป็นนำโลกเลยคราวนี้เป็นนำโลกแล้ว ด้วยมาตรฐานวิถีชีวิตใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลัก สี่พิหลักไทยนี่แหละครับเป็นมาตรฐานใหม่ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก นี่คือการ ลงทุนทำมาตรฐานใหม่ จึงเชิญชวนทุกบ้านเพราะทุกๆบ้านมีสมุดทะเบียนบ้านนะแล้วก็ลูกบ้านมีชื่อเป็นตัวจริงเสียงจริงเป็นเจ้าของเสียงจริง ก็ช่วยกันยืนยัน ทั้งตัวบ้านและลูกบ้านทำการเมืองโลกกัน โดยเอาบ้านมาเป็นสภาชั้นสูง สภาชั้นสูงนะ ทำการเมืองโลก เราไม่มาเล่นกันมันน้ำเน่าประเทศไทยที่เล่นกันอยู่เนี่ย เอาไม่เล่นนะ มันเป็นสิทธิ์ขาดปกติของประชาชนจะทำ นะทำตามผู้รู้แนะนำ โดยประชาชนยังเป็นผู้ไม่รู้ ก็ต้องดูคลิปวิดีโอของผู้รู้ ดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยท่านทำตามเสด็จกันตอนที่ผมให้ ท่านจะกลายเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ขึ้นมาเลยแล้วก็ปกครองบริหารประเทศเอง แล้วก็มีความมั่งคั่งมีทุนสำรองคนละ10 ถึง 20 ล้านบาท ให้อย่างเงี้ยมันถึงจะพลิกเกม วิถีชีวิต ได้ ท่านต้องเลือกเส้นทางเดินใหม่แล้วล่ะทุกๆบ้านนะ ขอเชิญทุกบ้านเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ที่ได้เตรียมเส้นทางวิถีชีวิตท่านใหม่ให้คนไทยเป็น พลเมืองโลก เป็นพลเมืองต้นแบบโลกในยุค AI นำโลกในยุค AI อีกทีนึง นำโดยการปกครองตัวเอง ให้ชาวโลกได้ดูได้เห็นว่าประชาชนปกครองตัวเองไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีคณะรัฐบาลแต่ประชาชนกดมือถือบริหารให้กับตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศได้ด้วยตัวของประชาชนเองเลย มันเป็นเรื่องที่ต้องยินดีกันทั้งบ้านทั้งเมืองที่ประชาชนจะปกครองตนเองแล้ว เพราะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยเพราะดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมธิปไตย เลยเกิดปัญญานั่นเองนะเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านดูคลิปวิดีโอของผมนะ เพื่อการลงทุน พลิกวิถีชีวิตท่านใหม่ มาเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เป็นประมุขนะฝ่ายปกครอง ไม่ใช่เป็นประชาชนคนไทยที่เป็นกบต้มถูกเขาต้มถูกพรรคการเมืองต้มกันจนเปื่อยแล้ว คราวนี้เปลี่ยน คือมันเปื่อยแล้วมันตายแล้วล่ะยังไงก็ตายท่านก็จงให้มันตายเนี่ย คนไทยตัวปลอมที่ท่านเป็นกันมาเนี่ย เป็นกันมาตั้ง90 ปีเป็นคนไทยตัวปลอมแล้วก็เป็นกบต้มทุกวันเนี่ยเพราะ รัฐบาลมันพรรคการเมืองมันต้มท่านจนเปื่อยแล้ว ท่านก็ควรตายเนี่ย ตายแล้วเกิดใหม่ตอนนี้เกิดใหม่ก็โดยการ ลงทุน กับของขวัญที่ปไตยของแอดธรรมธิปไตยดูคลิปแล้วเกิดปัญญาเกิดปัญญาก็ เหมือนมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นมานั่นเองส่งใบแสดงเจตจำนงมายืนยันว่าเฮ้ยฉันเกิดใหม่แล้วเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นแหละ ทุกคนเกิดใหม่เป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้ปกครองตนเอง เป็นตัวรัฐบาลตลอดกาลเลยนะทำให้ชาวโลกได้ดูเห็นว่าเฮ้ยคนไทยตัวจริงเกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ดูแลประเทศเองเลยมีทุนสำรองคนละ20 ล้านบาท20 ล้านบาทได้ไปทำอะไรพอเชิญเขาเรียนรู้ท่านจะเห็นว่า เงินเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ โดยทางเทคนิคมันสามารถเกิดขึ้นได้ และเป็นเทคนิคที่โลกต้องการด้วย แล้วเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจโลกฉุดเศรษฐกิจโลก เกิดใหม่กันเลย เป็นผู้นำโลกใหม่เลยนะประชาชนคนไทยเนี่ยจะเป็นพลเมืองเป็นผู้นำโลกใหม่ เป็นชาติแรกของโลกที่พลิกเปลี่ยนวิถีชีวิตของพลเมืองใหม่กันนะขอเชิญเขาเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมไตรนักอนาคตศาสตร์เพื่อพลิกเกมวิถีชีวิตประชาชนให้เป็นประมุขฝ่ายปกครอง และมีทุนสำรองคนละ20 ล้านบาท มาดูกันว่าจะทำได้อย่างไร ก็เชิญครับ ผมแอดธรรมไตรยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ